สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆฟรีดาวน์มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic เอฟ ดี เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันหก ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัย power เกียร์ออโต้ค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ส่วนเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ต้องโทรปรึกษาแอมได้นะคะ จัดได้เฉพาะบางไฟแนนซ์เท่านั้นค่ะ เพราะรถปี สองพันหก นะคะ สภาพสวยน่าใช้ค่ะ มีสปอยเลอร์หลังต่างหากนะคะ เครื่องยนต์ วีเทค นะคะคันนี้ สมบูรณ์น่าใช้เลยค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda Civic เอฟ ดี เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันหก ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ